สวัสดีครับ ล้อชุดนี้ก็เป็นของเวฟครับ พี่เขาส่งมาจากจังหวัดน่าน ก็ชิ้นงานมาถึงผมก็ตามสภาพนี้เลยครับ คือเหมือนแกทำสีมาเองครับ เรื่องทำสีมาเองมันไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูกครับ มันอยู่ที่ความพึงพอใจของเราในการ การลองทำอ่ะ ผมว่ามันมันมีความรู้สึกดีครับในตอนที่เรา ทำสีเอง มันไม่ได้ผิดอยู่แล้วครับ วิธีการทำอ่ะ เราทำเราใช้เองเราพอใจในตรงนั้นจบ แล้วถ้าวันหนึ่งเราอยากบิ้วใหม่ก็แค่ส่งให้คนทำสีทำให้ใหม่แค่นั้นเองครับ ลอกสีเหมือนเดิมครับ ทุกครั้งที่ผมพูดไปก็คือ ผมจะใช้เป็นถังยิงทรายแรงดันเนาะ ก็ไม่ได้ผ่านพวกเคมีหรือว่าน้ำยาลอกสีครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่คือมันได้ผิวที่แบบ เพียวๆอ่ะเออมันมันไม่ได้เจือปนมากับพวกน้ำยาลอกสีประมาณนั้น ลอกสีเสร็จอบน้ำแล้วก็ไปแช่น้ำยาเคลือบบอลูอบได้ชื้นติดแทบหน้าสัมผัสต่างๆ layer แรกที่ผมจะพ่นก็คือเป็นเหลืองครับ เหลืองปกติเลย หลังจากพ่นเหลืองเสร็จก็จะอบที่สองร้อยองศาสิบนาทีนะครับ ต่อมาก็มาลงเป็น เหลืองเขียวนีออน ปกติเหมือนทุกครั้งที่เราทำกันนั่นแหละครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนจากพื้นขาวมาเป็นพื้นเหลือง เพราะว่า มันดึงเฉดของนีออนขึ้นมาได้อีกหน่อยหนึ่งครับ มันก็เป็นผลดีเนาะในการทำ พ่นเสร็จก็ไปอบที่สององศาสิบนาทีเหมือนเดิมครับ ต่อมาก็มาลงเป็น clear clear ที่ใช้ก็คือจะเป็น clear candy ก็ได้ หรือ clear เงาก็ได้ ถ้า clear candy ที่ผมใช้มากๆ คือมันจะทำให้ติดอมเหลืองครับ ซึ่งถ้าเป็นพวกตระกูลนีออนอ่ะ มันก็จะดึงเฉดขึ้นมาอีกก็คือ อะไรก็ตามมาที่มันแสบตาเออผมก็อยากให้อยากให้มันใช้ประมาณนั้นเลยครับ พ่น clear เสร็จแล้วก็เช็คดูหน้างานครับ แล้วก็ไปอบที่สององศาสิบนาทีเหมือนเดิม ตัวล้อเวฟมันไม่ได้พ่นยากอะไรครับ มันก็ปกติเลย ผิวค่อนข้างดีด้วยซ้ำครับล้อเวฟอ่ะ มันทำพวก candy ก็ยังไม่มีไม่มีเม็ดไม่มีรูอะไรประมาณนี้ครับ ชิ้นงานเสร็จก็จะเฉดประมาณนี้ครับ เวลาโดนไฟ ต้องบอกก่อนว่าผมใช้เป็นกล้อง iPhone เนาะซึ่งมันจะติดมันจะติดอมเหลืองให้อีกหน่อยนึงอ่ะเออไม่รู้มันจะเหลืองอะไรกันนักกันหนา มันจะติดอมเหลืองครับกล้องวิดีโอของ iPhone อ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในตัวจริงของงานครับ คือมันแสบตาแน่นอนแล้วก็มันเด่นแน่นอนครับ อันนี้กล้าพูดเลยเป็นตระกูลนีออนอ่ะยังไงมันก็สวยครับ เวลาออกแดดหรือว่าโดนไฟประมาณนี้ครับ ชิ้นงานก็ประมาณนี้ ถ้าใครมีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้าไปได้ครับที่เพจ เก้าสิบสอง Powdercoat อยากทำอะไรยังไงก็ทักมาถามได้ครับ ผมอยู่มหาสารคามนะครับ ไม่มีหน้าร้านเป็นแค่ห้องทำงานเล็กๆ งานรีบผมไม่ได้รับเลยงานผมค่อนข้างใช้เวลาอยู่ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมมากครับ